ปีศาจวัวชั้นที่ 10 สำหรับเอสปาด้า C0 แค่ 6 ดาวบวก 5 ไม่ได้อัปเกรดเลเวลของสกิล เซตทีมยังไง จัดตัวอะไรบ้าง เพื่อผ่านฟาร์ม อุปกรณ์ระดับ 6 ดาว สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Seven Knights Re:Birth
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น MVIP แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ 3 เท่า MVIP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
Raid วัวชั้นที่ 10 เป็นแหล่งฟาร์มอุปกรณ์ 6 ดาว ที่เราจะใส่ได้ตั้งแต่ต้นเกมกลางเกม แต่ก็สามารถเอาไปเล่นผ่านด่านได้ทุกคอนเทนต์นะครับ หมายถึงคอนเทนต์ในช่วงเริ่มต้นนะ การเซตทีมแบบนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าจะเหมาะกับคนที่ของไม่ได้เยอะและสกิลของตัวละครยังไม่ได้อัพ เวลาผ่านโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 2 นาทีกว่าๆ ไม่ได้ไวนะครับ ถือว่าช้า แต่โอกาสการชนะจะอยู่ที่ 100%กันเลยทีเดียวนะ อันนี้ผมลงไป 130 ครั้งนะครับ ก็แพ้0กุญแจใช้ไปทั้งหมด 780 ดอกด้วยกันนะครับก็ให้ดูสถิติณปัจจุบัน มาดูในส่วนของตัวละครที่ใช้และสามารถปรับเปลี่ยนได้ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวละคร support เอามาเปิด buff เพิ่ม damage หรือปริมาณความเสียหายที่สร้างแก่บอสเพิ่มขึ้น เราก็ใส่ไปเลยครับเซตบล็อกใส่ให้ครบ 4 ชิ้น พยายามทำบล็อกให้สูงเข้าไว้ 90% ได้เลยยิ่งดีนะครับ แต่ในกรณีที่ไม่มี เราก็เอาง่ายหน่อยก็ไปใช้ S เป็นตัวละครแจก เราก็ไปใส่เซตบล็อกเหมือนกัน ไปทำการเจาะช่องให้เรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดเลเวลของสกิลก็ได้นะครับ เพราะช่วงแรกหินอัปเกรดเลเวลของสกิลอ่ะไม่ได้เยอะจะมีน้อย เราจะเอามาลดพลังป้องกันของศัตรูลดลงนะครับ ในเรื่องเซตสกิลก็จะมีต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตัวถัดมานะครับเล่นแบบ Play Safe แน่นอนนะครับเชียร์ให้ใช้ลีน่าแต่ถ้าเป็นลีน่า2ดาวด้วยแล้วก็จะมีเพิ่มความเสียหาย critical ได้จากตรงนี้นะครับถือว่าช่วยเพิ่มความแรงได้อีกระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะสกิลเรามีได้ใช้หมดเลยครับในกรณีที่ไม่มีบิสกิตเราก็จะใช้เพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้างก่อนได้ แล้วก็ไป heal เดี๋ยวค่อยไปดูตอนเซตอีกทีหนึ่งถ้าเป็นไปได้อยากจะ heal ได้แรงก็อาจจะต้องอัปเกรดเลเวลของสกิลให้สูงนะครับแต่ต่อให้ลีน่าไม่มีดาวก็เล่นได้อยู่ดี ส่วนเซตอุปกรณ์นะครับแนะนำให้ใส่เซตบล็อกแล้วหาออฟเป็น SP นะครับแต่ผมไม่มีนะปัจจุบันนะจริงๆในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของเราว่ามีขนาดไหนหรือจะใส่ SP เพื่อให้ปริมาณการฟื้นฟูจะสูงมากขึ้นนะครับฮิวได้เยอะฮิวได้แรงใส่ไปเลย 4 ชิ้นนะครับต้องใส่ 4 ชิ้น แต่ดูออฟฮะเห็นไหมออฟอย่างเกลือ ตัวถัดมานะครับตัวคุ้มกันสถานะการเป็นหิน นั่นก็คือแบ็กโรดเนี่ยคุ้มกันการเป็นหิน ตัวนี้เวลาเราใช้ skill ultimate เขาจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ให้ใช้เดซี่นะครับผมรอของทำเดซี่อยู่ ตัวนี้เขาจะเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับเอสปาดาเอสปาดาเนี่ยเขาจะโจมตีด้วยพลังโจมตีเวทใช่ไหมการที่ใช้เดซี่จะดีมากกว่า ต่อให้เป็นเดซี่0ดาวก็ตามนะครับคุ้มค่าแน่นอน ตัวช่วยสำคัญนะครับถ้ามีเดซี่ให้ใช้เดซี่แทนแบ็กโรดแต่ถ้าไม่มีใช้แบ็กโรดจะหาง่ายหน่อยขึ้นอยู่กับทีมของเรา ถัดมานะครับนั่นก็คือคารอน ตอนที่ผมลง 100% ก็คารอนเนี่ยยังไม่ 6 ดาวฟ้านะข้อดีของการที่เราอัปเกรดคารอนขึ้นสู่ 6 ดาวฟ้านะครับจะได้ skill heal ตรงนี้จาก 1 เป็น 3 ตัวนี้จะอัปเกรดเลเวล skill ก็ได้ หรือไม่อัพก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ถ้าอยากจะให้ยืนแบบง่ายๆ ก็ไปใส่เซตบล็อกแล้วไปเน้นออฟลดความเสียหายสัก 1 ช่องนะครับต้องมีจะยืนได้ เพราะตัวเขาเนี่ยจะเสกโล่ได้ด้วยนะครับจะมีโล่ดูดซับความเสียหายนะครับเจาะไปเลยทำให้อุปกรณ์มี 4 ช่อง คุ้มแน่นอน ตัวนี้ยังไงก็ได้ใช้ในหลาย ๆ กิจกรรมนะครับเพราะเขายังคุ้มกันสถานะ SP ไหลได้ด้วยนะครับเพื่อเอาไว้ไต่หอในชั้นที่ได้ใช้ และถัดมานะครับนั่นก็คือเอสปาดาตัวละคร damage หลักของเรานั่นเอง การที่เราจะตีวัวชั้นที่ 10 อาจจะต้องมีพลังโจมตีเวทสูงหน่อยนะครับ 3,000 บวก เพราะว่าเราจะใช้งาน skill คำพิพากษาตรงนี้จะสร้างความเสียหายตามเปอร์เซ็นต์ของ SP ใช่ไหมแต่ในกรณีที่อยากจะได้เปอร์เซ็นต์ความเสียหายเพิ่มขึ้นอาจจะต้องไปอัปเกรดเลเวลของ skill นะครับถ้าลง ultimate ได้ก็คุ้มลงแค่ skill เดียวก็พอ skill อื่นไม่ต้องก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้อัปเกรดเลเวลของ skill เลยเห็นไหมสัก skill นะครับเรียกได้ว่าเกือบทุกตัวในทีมณปัจจุบันเนี่ยไม่ได้อัปเกรดเลเวลของ skill จะมีแค่แบ็กโรดเท่านั้นที่อัพเลเวล skill เพิ่มขึ้นนะครับส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ก็ใส่เป็นเซตคิไปก่อนได้นะครับเพิ่มอัตรา critical ใส่ไปเลย 4 ชิ้นดูออฟก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวว่าจะไปหาเพิ่มเติม แต่ในส่วนของชุดที่ใส่เนี่ยให้เน้นไปทางพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับควรที่ต้องมีอย่างน้อย 1 ช่องก็จะดีแบบมากๆ แล้วก็ไปใส่ลดความเสียหายที่ได้รับนะครับอัปเกรดถึงบวก 15 ได้เลยยิ่งดีนะ ตรงนี้ถามว่าช่วยอะไรได้ เพราะว่าบอสวัวเวลานั้นเขาจะมี skill รวบหินใช่ไหมจะสร้างความเสียหายได้แรงมากๆเอสปาดาของเราอาจจะยืนไม่ไหว ฉะนั้นต้องมีลดความเสียหายที่ได้รับด้วยนะครับสัก 1 ชิ้น แต่ถ้าเราอยากจะไปสุดทางก็ได้เหมือนกันแต่ DPS น่าจะเหลืออยู่แล้ว แล้วก็ SP ควรที่ต้องมีด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะผ่านได้แบบ 100% แล้วเนาะส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับใช้เป็นโคอาเขาจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับแต่ถ้ามีตัวยอนจีก็ใช้ยอนจีนะครับจะคุ้มค่ากว่า ถัดมาในส่วนของลำดับการใช้งาน skill นะครับเราก็จะใช้งาน skill ของแบ็กโรดก่อนนะครับเป็น skill นี้เพื่อเคลียร์ monster เพราะไม่งั้นเขาจะตีแรงมาก แล้วก็ไปเปิด buff ด้วยบิสกิตแต่ในกรณีที่ไม่ได้เล่นบิสกิตแล้วใช้ S เอามายืนเพื่อลดเกราะป้องกันอย่างเดียวใช่ไหมครับสามารถใช้เป็นลีน่าเพื่อเพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้าง และก็ลดพลังป้องกันได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับทีมนะอ่ะเราก็ใช้เป็นบิสกิตแล้วก็ฮิลนะครับด้วยลีน่าเพราะเราจะยืนไม่ไหวถ้าของไม่ได้มากพอ ด้วยความที่ว่าเอสปาดา C0 C0 โอกาสหล่นสูงมาก เราต้อง heal เสริมเพิ่มเติมสักหน่อยนึง จากนั้นนะครับก็ไปใช้งาน skill แปะ debuff ของเอสปาดาแล้วก็ ultimate เพื่อสร้างความเสียหาย key หลักอยู่ตรงนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็น skill ของคารอน ธรรมชาติฟื้นฟูเป็น skill heal หมู่ แล้วก็ไปติ๊กตรงนี้นะครับ ธรรมชาติบำบัด แต่ skill เขาจะวนมา skill ของแบ็กโรดก่อน skill ที่ 7 อยู่ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับ cooldown ของ skill แล้วก็บอสที่เจอ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill นี้ skill เปิด buff ของบิสกิตนะครับ heal เอสปาดาแล้วก็ heal ของคารอน จากนั้นก็จะไปตรงนี้ต่อนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้งาน skill ที่ 7 แล้วก็วน loop ในการโจมตี damage จะเป็นทรงๆนี้สำหรับการเซตใช้งาน skill เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ชั้นที่ 10 เนี่ยเคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนะครับ แต่นั้นน่ะสำหรับตัวละครที่มีของใช่ไหมก็จะยืนง่ายแตกต่างกันนะครับ ส่วนอันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้อัปเกรดเลเวลของ skill เลย อุปกรณ์น้อยก็จะได้ดูเป็นแนวทางได้ พยายามเจาะอุปกรณ์ตัวละครพวกนี้ไว้นะครับ ถ้าไม่มีเดซี่เนี่ยก็เจาะแบ็กโรดไปได้เลยนะ ใส่ 4 ชิ้นนะครับ คุ้มก็ทำ critical ให้สูงเข้าไว้ แล้วก็ให้ตัวละครยืนได้ เนี่ยหลังจากโดน skill เนี้ยความแรงสูงมาก ฉะนั้นเราต้องใช้รีน่า heal เพิ่มเติม เพื่อจะยืนได้สักเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้ารีน่าเนี่ยอัปเกรดเลเวลของ skill ใช่ไหม ก็จะ heal แรงมากขึ้นหรือไปใส่เซต พวก HP ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราแปะ debuff เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับเอสปาดาก็เปิด ultimate นะครับแบบนี้ ถ้า buff ฟูฟูบอสมี debuff ด้วยก็อยู่ประมาณ 460,000 ฉะนั้น damage ของเราอาจจะลดหย่อนลงมาเล็กน้อยได้นะครับ แต่ถ้าไม่ติด debuff ของ เขาหรือเราไม่ได้ buff ของบิสกิตนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 200,000 กว่าๆ buff บิสกิตค่อนข้างสำคัญนะครับ แต่ buff ลีน่าก็น่าจะเพียงพออยู่ เนี่ย หลังจาก heal คารอนหมู่ปุ๊บ ก็จะกลับมาแบ็กโรดนะครับ เพื่อเคลียร์ monster จากนั้นนะครับค่อยไป heal อีกทีหนึ่ง มันจะวนเป็นแบบนี้ แล้วก็ไปใช้งาน skill ของเอสปาดานะครับ เพื่อแปะ debuff อีกทีหนึ่ง และ ไปใช้งาน skill ของบิสกิตนะครับ เพื่อเปิด buff อีกทีหนึ่งแล้วค่อย ยิง ultimate ลำดับการใช้งาน skill จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อรีด DPS มาให้สูง เพราะบอสจะยืน รอบหนึ่ง นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ฮิวเสริมด้วย นิดหนึ่ง <laughs> ฮิวเสริมฮิวเสริม รอบนี้ได้แล้วครับ ใช้งาน skill จะไปเซตแบบอื่นก็ได้นะ แต่ผมว่าเซตแบบนี้ค่อนข้าง soft ถึงแม้ว่าจะช้าหน่อย แต่มันก็จะชัวร์กว่านะครับ โอกาสผ่านถือว่าได้เลยไม่แย่ 100% ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะว่าเรามีตัวละครประมาณไหน อันนี้มาให้ดูเป็นแนวทางสำหรับคนที่อุปกรณ์ไม่เยอะและมีเอสปาดาแค่ C0 ในการต่อสู้ raid วัวชั้นที่ 10 หวังว่าจะมีประโยชน์กันสักเล็กน้อยนะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะ เจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมของจริงไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ